ว่าเพียงแต่ว่าเขาให้เกียรติมันนะครับซื้อเขาก็เลยทำเป็นแบบว่าบ่ใส่กัน
สายพันธุ์ที่ห้าอะไรวะ <laughs> ขอบคุณก่อน
ครับ
นะครับที่ดัดด้นมา
ครับ
ที่ไร่องุ่นคุณหวานอยู่ที่สายพันธุ์ใหม่จากยูเครน ไม่ต้องตัดแต่งก็มีลูก
ครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่แปะนะครับ เจ้าของไร่องุ่นคุณหวาน
ครับ
นะครับ วันนี้ก็จะมาเกี่ยวกับการเลือกพันธุ์นะครับ ขององุ่นสำหรับมือใหม่นะครับเดี๋ยวรบกวนพี่แปะให้ความรู้ได้เลยครับ
ครับ โอเคสวัสดีนะครับช่อง YouTube ของคุณ
บ่าวโจ๊กตามฮอยอีสานครับ
บ่าวโจ๊กตามฮอยอีสาน นะครับวันนี้ต้องขอบคุณก่อน
ครับ
นะครับที่ดัดด้นมา
ครับ
ที่ไร่องุ่นคุณหวานอยู่ที่เขาใหญ่
ครับ
ทีนี้คำถามเดียวและก็คำตอบเนี่ยเดียวก็คือว่า <coughs> สำหรับมือใหม่นะครับในการปลูกองุ่นเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมาก นะครับคิดอยากจะปลูกอย่างเดียว นะครับสายพันธุ์ที่เอาไปปลูกเนี่ยมือใหม่นะครับ
ครับ
มีสายพันธุ์จากประเทศยูเครน นะครับประเทศยูเครน
เหมาะ
นะครับเหมาะมากเลยมือใหม่นะครับสายพันธุ์ยูเครนเนี่ยถามถามว่าทำไมถึงเหมาะเพราะว่าปลูกง่ายดูแลง่ายออกลูกได้โดยที่ไม่ต้องพรุน
อ่า ครับทีนี้ก็จะมาอีกคำถามที่ว่าพรุนคืออะไรนะครับ
ใช่ไหม ครับ พรุนก็คือภาษาอังกฤษนะพา P R U N
ครับ
พรุนหรือ pruning แปลว่าการตัดแต่ง
อ่าฮะ
การตัดแต่งกิ่ง
ใช่ครับ
นะครับเรียกง่ายๆว่าพรุนนะครับคือองุ่นนะครับทุกชนิดในโลกใบนี้ นะครับ ก่อนจะมีลูกจะต้องมีการตัดแต่งหรือ pruning ก่อน
ครับ
แต่สำหรับสายพันธุ์ใหม่จากยูเครน ไม่ต้องตัดแต่งก็มีลูก
ครับ
ยิ่งถ้าตัดแต่งนะยิ่งจะดก
ใช่ครับ
นะครับคำถามก็คือว่าสายพันธุ์จากยูเครนคือสายพันธุ์อะไรบ้าง
อ่าครับ
หนึ่งที่กำลังมาแรงมากในขณะนี้มาแบบฮอตมาแบบเร็วมาแบบด่วน
คือ
นะครับก็คือไบโคนัว สายพันธุ์แรกสายพันธุ์ที่สอง S สี่แปด สายพันธุ์ที่สาม วีเลส สายพันธุ์ที่สี่นะครับไวกิ้งสายพันธุ์ที่ห้า อะไรวะ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเอาที่มีนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเอาไปปลูกรับรองนะครับภายในไม่เกินห้าเดือน
อ่าอ่า
มีลูก
ติดลูกแน่นอน
ติดลูกแน่นอน
ครับ
ภายในห้าเดือน
ใช่ครับ
ผมที่พูดแบบนี้เพราะว่าผมได้พิสูจน์แล้ว
อืม
นะครับไปปลูกให้คุณเอกชัยศรีวิชัยนะครับ
ครับ
นะไม่เกินไม่ถึงห้าเดือนออกลูกเพลาเลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ก็ก็เอาอย่างที่ผมอ่าเอาที่อย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับไปปลูกสายพันธุ์ถ้าไม่มีมาที่นี่นี่ดูนี่สายพันธุ์นะครับพร้อมปลูกเลย นี่นะครับนู่น S สี่แปด นู่นมีเยอะแยะเลย
มีทั้งแบบ
มีบอกมีอ่า
พรุนและไม่ต้องพรุน
ใช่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 มีลิลลี่
แต่ว่า แต่ว่ามือใหม่อยากแนะนำให้ซื้อแบบไม่ต้องพรุน
อ่า ไม่ต้องพรุน
ครับ
คือที่แบบพร้อมปลูกเลยนะครับลิลลี่วีเลสไวกิ้งนะครับไบโคนัว S สี่แปด มีหมดเลยที่นี่
ครับทีนี้อยากจะถามที่แปลว่า
นะครับ ครับ
อ่าหลักในการเลือกสายพันธุ์คัดคัดต้นพันธุ์นะครับ
ครับ
หลักๆเลยเอาหลักๆว่าสิ่งแรกที่เราต้องดูคืออะไรครับ
คือมันมีสองแบบนะครับสายพันธุ์คือองุ่นเนี่ยเวลาเขาขยายพันธุ์เนี่ยเขาจะขยายพันธุ์จากการเสียบยอดและก็การติดตาเท่านั้นนะครับจะไม่นิยมใช้เมล็ด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าหากว่าท่านนะครับอยากจะปลูกมีสองแบบคือแบบตุ้ม
อืม
แบบตุ้มก็คือว่าไปเอากิ่งป่าเนี่ยมาแล้วเอาตาไปเสียบมันยังไม่แตกตา
อ่าครับ
นะครับเอาไปเพาะก่อน
ครับ
พอแตกตาก็มาก็เลี้ยง
เราต้องไปเพาะใส่ถุงดำ
ใส่ถุงดำนะครับโอกาส
ในลักษณะ
อ่าใช่ใช่
มันเป็นแบบนี้
แบบนี้แต่ว่าอันนี้คือแตกตาแล้ว
อ่าครับ
แตกตาแล้วนี่แตกตาแล้วใช่ไหมแต่แบบตุ้มเนี่ยมันจะยังไม่แตกตาแต่ไปเพาะก่อนโอกาสแตกตาและไม่แตกตาก็มีเหมือนกัน
อ่า ห้าสิบห้าสิบ
ใช่ครับแต่แบบนี้นะครับเนี่ยเอาต้นกิ่งป่ามา
อืม
แล้วเอาตาที่จะเลี้ยงไปเสียบ
ครับ
เสียบยอดแบบนี้
ครับ
นะครับเสียบยอดนี่แตกมาแล้วคือแตกตัวนี้
ครับอันนี้คือพันธุ์ดี
เอาไปลงได้เลย อันนี้พันธุ์ดีพันธุ์ดีที่จะปลูกเนี่ยพันธุ์นี้
อันนี้เป็นพันธุ์ป่า
พันธุ์ป่า
ครับ
เอามาเป็นพันธุ์แม่เพราะว่าพันธุ์ป่านี่มันมันเป็นองุ่นที่แข็งแรงนะครับทนทานนะครับ
ครับ แข็งแรง ครับ
เนี่ยได้พร้อมปลูกปลูกได้เลยแบบเนี้ยอันนี้คือพร้อมปลูกมีสองอย่างนะครับก็แล้วแต่ท่านนะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแบบไหน
ลักษณะยอดนะครับหรือว่าหรือว่าไม่ฟิกดูที่ลำต้นว่าต้นเล็กต้นใหญ่
แตกตาขึ้นมาก็ได้เลย
อ่า
แบบนี้แบบนี้นะโดยไปเนี่ยเขียวแบบนี้นะแกแตกตามาก็ใส่เลย
เลือกง่าย ครับเลือกง่ายกว่าทุเรียน
ปลูกลงปลูกเลยครับฮะ
เลือกง่ายกว่าทุเรียน <laughs> เลี้ยงง่ายกว่าทุเรียนเยอะครับ
<laughs> ทุเรียนนี่ก็เออยากอยู่
อ่า ครับ
ครับ
ก็หลักๆก็จะมี
เป็นแบบนี้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าการปลูกองุ่นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยบางทีก็คิดอยากจะปลูก
ประมาณนี้นะครับ อืม
แต่ได้ยินได้ฟังมามันปลูกยาก
ใช่ครับใช่
นะครับอย่าไปเชื่อ
พันธุ์ดูไบมั่งล่ะ
อ่าใช่ใช่
ไม่มีลูกมั่งล่ะ
คือท่านที่ปลูกองุ่นมาได้ใบถือว่าสำเร็จแล้วนะครับแต่ท่านยังไม่ทราบว่าวิธีการคือเรียกว่าแปลงจากใบมาเป็นลูกเนี่ย
ใช่ อืมทำยังไง
นะครับทำยังไงแต่ที่นี่มีสูตรให้
อยากรู้ ถ้าอยากรู้ต้องติดตาม
ใช่
เพจคุณ
เพจนะครับไร่องุ่นคุณหวานก็ได้แปะแซะข่าวก็ได้เยอะแยะเลย
ได้ครับได้ครับหรือ
นะครับอย่างเช่นฮะ
ในช่อง YouTube ก็
มี ช่อง YouTube ของ
บ่าวโจ๊กตามฮอยอีสานครับ
บาโจ
<laughs> หรือพิมพ์เข้าไปเลยครับว่าไร่องุ่นคุณหวาน
นี่นี่นี่มาดูนี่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 มาดูนี่นี่เห็นไหม
อ่าครับ
อันนี้คือง่ายๆเลยอันนี้คือปลูกในกระถาง อ้าวบ่าวโจ๊กมาดูนี่ปลูกในกระถาง เห็นไหมนี่ใบไบโคนัวนะ
อ๋อ
นี่ไบโคนัวหนึ่งในสายพันธุ์ที่ปลูกง่าย
ครับผม
นะครับจากยูเครนนี่ไบโคนัว
ครับ ครับ
นี่ปลูกในกระถางนะนี่กระถางเนี่ยเนี่ยเนี่ยมา
อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะครับเอาออกก่อนเอาออกก่อนอ่า
ไม่เกี่ยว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 อันนี้เขานี่เขาเพาะอยู่ใช่ใช่นี่ก็เพาะอยู่
นี่ต้นเดียวอันนี้กี่เดือนแล้วครับพี่แปะ
เนี่ยต้นเดียวมา อันนี้ประมาณสักสองเดือนกว่า
อืม
เนี่ยฮะ ขึ้นมาแล้วก็มีลูกแบบนี้นี่หลายช่อไหนล่ะช่อ
ทำไมของผมสองเดือนไม่ถึงไม่ขนาดนี้เลย <laughs> ครับ
นี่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 สองเดือนสองเดือนกว่านี่นะครับมีช่อเพราะนั้นเนี่ยนี่คือนี่คือครับเนี่ยปลูกองุ่นเนี่ยนะไม่ไม่จำเป็นจะต้องใช้พื้นที่เยอะ
ครับ
นะครับใช้พื้นที่ที่เป็นแคบๆพื้นที่ที่เป็นระเบียงบ้านก็ได้
ครับ
ใช้กระถางก็ได้หรือใช้เข่งก็ได้หรือใช้วงปูนก็ได้
ครับ
นะครับก็ปลูกแบบเนี้ยมีความสุข
สุดยอดครับ
ครับมีความสุขฮะ
อันนี้การันตีเลยนะครับเพราะว่าอย่างผมซื้อพันธุ์จากที่นี่ไปนะครับสองเดือนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ
ครับ
ยังโตขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้าได้สูตรจากพี่แปะไปนะครับ รับรองได้เลยครับ ลูกออกมาแน่นอน
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
แต่ผมคำนวณไว้แล้วว่าน่าจะประมาณสักเดือนกุมภา
อ่าใช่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 
น่าจะกำลังสวย น่ากำลังสวย ตอนนี้ให้ต้นมันแข็งแรงก่อนนะครับ
ครับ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 
คือถ้าสมมติว่า พี่น้องท่านใดนะครับเด้อ
เออเออ
<laughs> พี่น้องท่านใดอยากที่อยากได้ความรู้นะครับก็สามารถเข้าไปเบิ่งในเพจไร่คุณหวานนะครับ
อ่า อะไรองุ่นคุณหวาน
ไร่องุ่นคุณหวาน
นะครับ
นะครับ ความรู้เต็ม
อ่า ก็มันมีคลิปให้ดูใน YouTube ก็มี
ๆใช่ครับใช่ครับผมก็ติดตาม
นะครับ ไปเปิดดูครับ
ผมก็ติดตามมาจาก
ครับ
ทางเพจนะครับ แล้วก็ คือจริงๆอ่ะ จะซื้อที่ไหนก็ได้
ใช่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 ถูกต้อง
อาจจะซื้อที่ไหนก็ได้แต่มันจะการันตีได้ไหมว่าคุณจะได้พันธุ์แท้
ถูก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  อ่า
ตามข้างทางเยอะแยะครับแต่ถ้าอยากจะได้ชัวร์ๆนะครับ
ครับครับ
เราต้องหาไร่ที่มีตัวตน ใช่ไหมครับพี่แป๊ะอ่า
<laughs> ใช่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 
ที่สำคัญ
เออ เออ
ส่วนพี่แป๊ะครับ
ครับ มานะครับอยู่ที่อำเภอปากช่องอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ บ้านอ่าบ้านปอหูโป่งตาลองนะครับอยู่ติดกับวัดพระกุฎคีรีวันมาได้ตลอด
มาครับ
ครับ
ผมดันด้นมาจากอุดรนะครับ
<laughs>
เพื่อจะมาเจอตัวเป็นๆและโชคดีมากครับวันนี้เกรงใจพี่แป๊ะสุดยอดมาก
เออ ครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ความรู้มากเลยพี่แป๊ะ
ยินดีครับยินดียินดียินดี
ครับ ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยว จะ
ครับ
สอบถามทีหลังนะครับ
ใช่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 ติดต่อมาครับ ติดต่อมา ครับ
ปลูกองุ่นไม่ได้ยากครับ แต่อยู่ที่ว่าคุณเข้าใจแค่ไหน
อ่า
นะครับ
ครับ
ทำความเข้าใจทุกสายพันธุ์ทุก ต้นไม้ทุกอย่างครับ ต้องมีเวลาอันดับหนึ่งครับ
อ่าอ่า
ปลูกลงดินทิ้งไว้เฉยไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี มันมาเป็นมันมาเป็นมะเขือนะ
ใครบอกว่า <laughs> ใครบอกว่าปลูกง่าย
อ่า
ขุดหลุมลงฝังเลย
อ่า
มีอย่างเดียวครับ ที่ขุดหลุมฝังแล้วขึ้นครับ
ตาย
ใบกะเพรา นอกนั้นบ่มีอ่ะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณขอบคุณอีกขอบคุณจากใจครับ
โอเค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  ครับผมครับผมครับผมสวัสดีครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม มานี่พี่น้อง เพิ่นกับว่าอีสานที่กันนะครับ
เอ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาให้เกียรติมากนะข่าวซื้อเขาก็เลย
อ เอ อ
ทำเป็นแบบว่าบ่ใช่กันที่จริงกับคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับพอสำ
อีสานอีสานอีสานบอกอีสานมาได้ดอกเป็นคนอีสาน